สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวปีใหม่เดี๋ยวผมโปรใหม่นะครับ อย่างเช่นตัวปืนตัวนี้นะครับ อัพไกปืนเป็นตัวสแตนเลสของพี่ แล้วก็ทำขากล้องยาวขึ้น ช่วงชักนะครับ ยืดจาก เจ็ดสิบ ทำเป็น เจ็ดสิบห้า ประมาณนี้ อันนี้เป็นของคุณพี่สนธยานะกำลังจะจะแพ็กกันเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวปืนหนึ่งกระบอกนะครับ เวลาจะมีให้ก็คือเขาจะมียางตัวติดติดตัวปืนเป็นแบบนี้นะครับ เวลาแกะก็แกะง่ายๆแกะไงครับพี่ เวลาเปลี่ยนอะไรต่างๆปลดประมาณนี้แล้วก็เหน็บใส่เป็นตัวลูกปืนนะครับ เขาจะมียางให้สองชุดแล้วก็มีลูกกระสุนให้กล่องหนึ่ง ผมเลือกเก้ามิลให้นะครับ มีหนึ่งร้อยนัด แต่ยิงได้ก็คือจากแปดมิลจนถึงสิบหกมิล ได้หมดพี่แล้วแต่เราใส่นะครับ ตัวไกปืน เดี๋ยวไปดูกันไปนะ กำลังจะแพ็กกันนะครับ อันนี้เป็นตัวคิวลูกค้าที่กำลังจะแพ็กกันนะครับ อันนี้เป็นตัวกล้องนะครับ กล้อง red dot เวลาติดกล้องนะครับ อันนี้ตัวยางนะครับ ไปดูกัน มีโปรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวลูกกระสุนแล้วก็ตัวกล่อง ผมถ่ายทำวันนี้เป็นวันที่ห้านะครับ เอ่อ เริ่มต้นกับปีใหม่เลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้รีวิวเลยเพราะว่างานเยอะมากนะฮะ นะครับ ก็เลยเอ้าเริ่มทันแล้วนะ พอจะรีวิวได้แล้ว <laughs> ลูกค้าถามนะครับ เอ่อเบอร์โทรผม ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า เก้า เบอร์บนนะฮะ โทรเบอร์นี้ก็ได้ หรือจะโทรเบอร์ล่างนะครับ แต่ส่วนไลน์นะครับ แจ้งใหม่เอ่อในในเบอร์ไลน์ใช้เบอร์นี้ก็ได้นะครับ เบอร์ด้านล่างนะครับ เบอร์นี้ เพราะว่าไลน์ตัวเบอร์เนี่ยมันเต็มแล้วมีลูกค้าเยอะมากนะครับ ปกติอยู่ปีกว่า ทุกวันนี้อยู่ที่ประมาณสี่เดือนนี่เต็มนะเพราะว่าลูกค้าเยอะนะครับ ขอบพระคุณกับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ช่างล่างของผมแล้วกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงบ้างนะครับ ตัวง่าม อันนี้ตัวมินิ นะผมถ่ายทำช่วงเที่ยงพอดีนะครับ พนักงานก็พักนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันคร่าวๆ เออ เอาคร่าวๆเลยพี่ ผมมีตัวมินินะครับ ผมทำช่วงชักอยู่ทำช่วงชักอยู่สี่สิบเซนโอ้น่ารักมากพี่ เหมาะกับลูกค้าที่เอาไปไล่แล้วก็เอาไปล่าที่ไม่ไกลมาก อย่างเช่นกลางคืนเนี่ยยิงดีมากพี่นะครับ ความแรงล่ะ ความแรงก็อยู่ที่เราตึงยางเท่านั้นเอง แบบที่ผมปลดออกก็ดึงตัวนี้ ดึงมันสั้นลงเท่านี้มันมันก็แรงมากขึ้นพี่นะครับ ตัวนี้ผมโปรโปรพันสามพอปีใหม่นะครับ มีตัวติดขากล้องติดเลเซอร์ให้นะฮะ มียางให้สอง มีลูกกระสุนให้นะครับ น่ารักดี ความยาวโดยรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้า น้ำหนักกิโลครึ่ง น่ารักน่ารักพี่ตัวนี้ตัวมินินะครับ โอเค มีอยู่ประมาณยี่สิบตัวนะครับ เป็นทรงนี้ ทรงน่ารักดี น้ำหนักเบามากพี่ ความแรงก็อยู่ที่เราตึงยางนะครับ โปรตัวนี้พันสามนะครับ เอ่อ ตัวนี้พันสามอันนี้ตัวง่ามเฮ้ยเดี๋ยวผมจะรีวิวไม่ให้เกินห้านาทีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ส่งในไลน์ได้ ไปไปเร็วเลยนะครับ แล้วก็มีตัวยาวนะครับ แบบนี้ ช่วงชักเจ็ดสิบสองเซนนะครับ ไกอลูมิเนียมเกรดดีสุดตัว ถ้าเป็นตัวเกรดของอลูมิเนียมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้โปรพันสามเท่านั้น ถ้าจะเอาตัวยาวนะครับ มีตัวยาวแล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วไม้ประดู่ ชุดบนจะเป็นชุดเดียวกันกับตัวเมื่อกี้เจ็ดสิบสองเซนนะครับน้ำหนักอยู่ประมาณไม่เกินสองกิโลกรัมพี่นะครับผมโปรประมาณนี้สวยดีน่ารักดีนะครับชุดนี้ เอ่อโปรพันสามนะครับแล้วก็มีไม้ขี้เหล็กนะครับ ไม้ขี้เหล็กก็เป็นประมาณนี้ ขี้เหล็กก็จะแก่นจะไม่เต็มนะครับ ผมก็เลยคัดมาอยู่ที่ราคาพันสามไกปืนตัวเดียวกันนะครับชุดบนชุดเดียวกันนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับแล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นทรงนิ้วสอดไม้อันนี้เป็นไม้ประดู่ มีตัวหนึ่งขนาดขวานะครับ ไปดูตัวท็อปกันเป็นไงบ้างตัวนี้พี่ ตัวที่ผมจับที่ลูกส่งลูกค้าเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นงานไม้ประดู่ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำกำคอล่องนิ้วลงตัวสุดนะครับตัววางกล้องตัวไกปืนตัวนี้จะเป็นตัวสแตนเลสเกรดดีสุด ไกปืนเสร็จแล้วช่วงชักยืดออกไปอีกเป็นเจ็ดสิบห้าครับ แรงสุดแล้วพี่นะฮะ ก็เป็นตัวนี้ตัวนี้โปรพันห้าสวยดีนะครับเรียกว่ากำคอล่องนิ้วนะครับกำคอล่องนิ้วอย่างนี้อันนี้ก็กำคอล่องนิ้วนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวกันตัวนี้ก็กำคอล่องนิ้วสวยนะครับ มีกำคอล่องนิ้วนะฮะ แล้วก็มีไม้ เอ่อแบบนี้นะครับถ้าจะเอาไม้ขี้เหล็กก็เป็นอย่างนี้นะครับขี้เหล็กก็จะเป็นแก่นสวยหน่อยนะครับออกดำๆทรงดำๆตัวนี้พันห้าไกปืนสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ก็จะแรงกว่านะครับ มีตัวท็อปนะฮะพี่มีตัวแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ชิงชันผมมีน่าจะกำลังทำกำลังผลิตอยู่นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะฮะตัวนี้โปรอยู่โปรสองพันพอนพี่ถ้าจะซื้อกล้องเพิ่มก็สองพันนะครับ เอ่อเป็นไม้ชิงชันสวยหน่อยก็เป็นประมาณนี้นะครับ สวยดีน้ำหนักน้ำหนักก็จะประมาณสองโลนิดๆมีตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ให้สองพันห้านะครับมีไม้มะลิตัวหนึ่งนะครับ มันแก่นมันไม่เต็มพี่ปกติก็วิ่งอยู่สามพันห้านะครับแต่แพงมากต้นทุนจะเอามีตัวนี้ตัวหนึ่งค่อยทักไลน์มาอีกแล้วกันนะฮะพี่ มีเยอะอยู่นะขอบพระคุณครับกับ เอฟ ซี ฝากกดติดตามด้วยด้วยพี่นะฮะเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ด้านบนให้นะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวมันจะไปเกินห้านาที